ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมวิธีตั้งคลัตช์ มอเตอร์ไซค์ Honda Wave นะครับ โดยเราก็จะมีอุปกรณ์คือประแจเบอร์ 14 เป็นใช้ประแจเบอร์ติดรถก็ได้ แล้วก็ไขควงปากแบนนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ติดรถ วิธีการตั้งคือ เอาไขควงปากแบนจิ้มไว้ตรงรูตรงกลางนะครับ ของน็อตคลัตช์ แล้วก็อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา การหมุนทวนคือคลาย พอมันหลวมๆแล้วเราก็ใช้อันนี้บิดทวนหนึ่งรอบครึ่งรอบแล้วก็ตามครึ่งรอบนะครับ ให้มันลื่นๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ บิดทวนเข็มช้าๆครับ ให้รู้สึกว่ามันตึง ทีนี้พอมันตึงเสร็จปุ๊บ ให้เราคลายมา1/8รอบ1/8รอบคืออะไร อันนี้ตามแนวขวางก็คือครึ่งรอบนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น อีกครึ่งหนึ่งก็คือ1/4ตรงนี้นะครับ1/4แล้วเราก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือ1/8ก็ประมาณนี้นะครับ1/8รอบปุ๊บ แล้วเราก็ขัน ประแจเบอร์ 14 ตามเข็มนาฬิกา ขันให้ตึงนะครับ ไม่ต้องถึงกับแน่นเลย ให้ตึงมือพอ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราจะไปลองเช็คคลัตช์กัน ครับ ถ้าเราตั้งคลัตช์ที่ถูกต้อง ตรงนี้จะขยับได้นิดหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วลองใส่เกียร์ดู อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ใครที่มีอาการใส่เกียร์ยาก ใส่เกียร์แข็ง ก็ลองตั้งคลัตช์ดูก่อน ไม่จำเป็นต้องพึ่งช่างนะครับ ทำเองได้เลย แต่ถ้าใครแบบ วัยรุ่นก็ ตั้งให้ตึงนิดนึงก็ได้ เวลากดมันจะสับโดดสับโดดครับ แต่ถ้าสเต็ปบ้านๆคือแค่นี้พอ โอเคครับ ขอบคุณครับ